วันนี้เราไปไหนกันครับ
ไป mega plaza ครับแต่ทุนมันมีแต่ทุน
ไม่มีมันต้องมีการ์ดสิ
ไม่อยากนะ ตัวนี้
Secret นะ ไปค่ะ กล่องเดียวไม่มีอยู่จริงค่ะ วันนี้เราก็พาเขามานี่เลยสิคะ พามาที่ตัวตึกเลยนะคะ วันหยุดพากันมาเดินสุ่มกันที่นี่เลยค่ะ เขาบอกว่ามีมากมาย อันไหน อันตัวไหนคะอ่ะแล้วเมื่อกี้บอกจะเอาไดโนเสาร์
อ๋อดูก่อน
อ่ะดูก่อนอ่ะเร็วดูสองรอบแล้วนะ
เพราะว่าอันนี้ด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไร
เฮ้ยสิ
อ๋อไป มาก็หยิบได้
เออไล่เวทมนต์ยัง
มันมาอ่านแล้วน่ะ ดีกว่า แล้วน่าจะว่าดีกว่าฉันแบบนี้จะได้ไม่ อะไรก็เพราะอะไรแล้วเราก็จะได้ดีตัว
อืม
คือ
อ่ะ
มันเจอตรงนี้
คุยกันรู้เรื่องยัง
ไม่รู้เรื่อง แค่จะตัวไหน แม่
จ่ายตังค์เลย ดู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 ทวินทวินทวินเอาตัวไหน
เอา
มาอันนี้เป็นของแม่แม่เลือกดีกว่า เออ ข้างในนี่มันจะมีรูปตามนี้เลยเอากล่องไหนดีอ่ะ เอากล่องนี้ดีกว่าอ่ะไปกล่องนี้นะ
ตอนนี้ ตอนนี้เรามีกันสุ่ม
กล่องสุ่มวันนี้เราไปไหนกันครับ
ไป mega plaza ครับ
mega plaza เพื่อไปซื้อ
ก่อนตอนคือนี่
กล่องสุ่มโดยเฉพาะเลยเอออันนี้คือกล่องของน้องอลิน อ่ะ
ก่อนของเราเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม
มันจะมีหลายตัวให้เลือกมาดูกันว่าจะมีได้ตัวอะไร
อืม
อลันอยากได้ตัวอันเนี้ยมันเป็นเวโลซิแรปเตอร์
นี่ ทวินสตาร์ไม่ได้อยากได้เลยไม่ได้อยากได้เลยแต่เพราะทำไม
มันเป็นสองตัว
มันเป็น twin มันเป็น twin มันบ่งบอกถึงของไอเด็กสองคนนี้
อ๋อ
ก็เลยจุ่มมาหนึ่งกล่อง ในราคานี่
แล้วคุณแม่อยากได้ตัวไหน
ราคานี้เลยในราคานี้เลยที่เมกาพลาซ่า
คุณแม่อยากได้ตัวไหน ตัวอะไรราคาประมาณนี้
อ่าราคานี้เลย
ก่อนเหมือนกัน ก่อนเหมือนกันก็
คุณแม่เหรอคุณแม่อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน twin ก็จะมีนี่
คุณแม่อยากได้ตัวไหนคุณแม่อยากได้ตัวไหน
นี่เลย ก็อยากได้จริงๆหน้าตามันไม่ได้น่ารักเลยนะ
ใช่
เราไม่รู้จักด้วยว่าไอ้การ์ตูนนี้มันคืออะไรแต่เอาที่มันแบบ ไม่น่าไม่น่ากลัวจนเกินไปเป็นตัวนี้แล้วกัน
ที่ชอบ
ตัวนี้ไม่น่ากลัวจนเกินไปหรือไม่ก็ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้เมื่อกี้เห็นโมเดลมันมาละหัวมันเป็นสีแดงอ่ะต่อไว้เสื้อติด <laughs> มา เดี๋ยวจะเปิดให้
ต่อ ตอนนั้นอยู่ๆมินก็เต็มพอดี
เออ
มินเต็ม
จะเปิดให้นะ อันนี้กล่องแล้ว
แต่ด้านล่างมันจะชอบเห็น การ์ดนะ
เราก็ไม่ดูการ์ดสิ ตื่นเต้นตื่น ตื่นเต้นตื่น ตื่นเต้นตื่น
แกะได้แล้ว
เดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
มาให้ดูนะ
เดี๋ยวลุ้นพร้อมกัน หรือว่าจะลุ้นทีละตัวดี
ลุ้นทีละตัวดีกว่า
ลุ้นพร้อมกัน
ไอ้เริ่มก่อนนะเริ่มก่อน ไอ้พูดก่อนพูดก่อน แม่ก็พร้อมกันไปเลย
ไม่เป็นไรเริ่มเลย
เริ่มแล้วนะทุกคนแต่ไม่ให้ดู
เริ่มเลยให้เพื่อนๆดู
แต่ทุนมันมีแต่ทุน
ไม่มีมันต้องมีการ์ดสิ
ไม่อยากนี่ทุกคนมันจะเป็นถุนแบบเนี้ย
จับดูก่อนว่าน่าเป็นตัวอะไร เอ๊ะมันเป็นตัวตัวแล้วมันก็มีเพื่อนมาด้วย
ใช่ หัวโตๆฮะ
หัวโตๆเหรอ หัวโตๆมันจะเป็นตัวอะไรนะ เมื่อกี้
ที่ใส่ไข่ฮะ
ป๊าป๊าตักทายว่าเป็นตัวนี้เพราะว่าหัวโตๆมีเพื่อนมา
แกะกันเลยนะคน
แกะเลย ตืดตืด
เป็นตัวอะไร
ตืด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 
ไอ้กลับด้านแน่เลย ได้ตัวอะไรอ่ะ
ตัวนี้
ตัวไหนอ่ะ
ตัว
ตัวแน่นะ
แกะเลยชึ่ง
ตอนนี้นายแกะแล้วนะ
ขอดูหน่อย
น้องลินแกะเลยค่ะน้องลินแกะเลยค่ะน้องลินแกะเลยค่ะทึ่ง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  ตัวไหน
นัก วิทยาศา
โอ้ยนักวิทยาศาสตร์
สตร์
มาคราวนี้ตา
เฮ้ยเอาหมุนหัวแล้วด้วย
จริงเหรอ
จริง
ว้าวแล้ว
ถอดหัวออกมาได้
อ้าย จริง ถอดหัวได้ด้วยนี่น่ากลัว โอ้ มีไข่ด้วยนะ
เขาเอาไว้ใส่ไดโนเสาร์ตัวน้อยตัว
เหรอ
แกะอัน
นี้
เหรอ
ไม่น่าเลย
อ่ะ
นี่คุณแม่ช่วยแกะไดโนเสาร์ให้หน่อยครับ
อ๋อนี่ป๊อปหมาจูราสสิกเวิลด์
คุณแม่แกะไดโนเสาร์ให้หน่อยครับ โอ้เป็นตัวถ่ายรูปค่ะผู้ชม นี่เดี๋ยววาดให้เลย นี่
นี้มีตัวเล็กๆจิ๋วๆด้วยมาหยิบกล่องแม่มา
มีกล่องคุณแม่
คุณแม่น้อยเหี่ยวนี้ได้
กล่องสุดท้าย
นี่ กล่องนี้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 
ได้แล้ว
กล่องนี้มันคือตัวแทนของแฝดใช่ไหม
เป็น สัตว์เลี้ยง ใช่
แทนแท
จะเป็นตัว
น ลุ้นก่อน
อะไร
แทนแทนแท
คะ
นอุ๊ย
จะเป็นตัวอะไร
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ตัวอะไร ตัวอะไร
อุ๊ย
ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด
มีสองตัว
ก็มันมีสองตัวทั้งหมดอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> มันต้องมีสองตัวใช่ไหมเพราะมันเป็นทวินใช่ไหม มันไม่มีหัว
ฮะ
มันไม่ใช่ไอตัวหัวแดงแน่เลยเฮ้ยมันมีผม
ผมเหรอ
มันมีผม
วะตัวนี้
secret เหรอ
ไป
หรือว่าจะเป็นตัวที่แม่อยากได้ฉีกเลยดีกว่า
จิ
ฉีกเลย แทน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  คือตัวทึง
ตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
ตัวนี้
secret เหรอ
ไม่ใช่ secret คือนี่
อ๋อ
นี่ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เอ้ยตัวนี้เป็นตัวที่รันเดา
แพนกวินอะเหมือนแพนกวินเลย
อันนี้รันเดาตอนในใจ
เหรอ
จริงๆตั้งแต่ที่คุณแม่เพิ่งซื้อมา
แพนด้ามันชื่อแพนด้ากับ
รันเดาตั้งแต่ตอนแรกเลย
มันชื่อแพนด้ากับแพนกวิน
ไอตัวนี้แพนด้าไอสีขาวต้องแพนด้าอันนี้แพนกวิน
เอ้ยน้องน่ารักจังเลยอ่ะไหนวางให้เพื่อนๆดู3ตัวที่เราได้กันมา เอาวางเลยให้เพื่อนๆดูนี่คือ3ตัวที่เราได้มาจากเมกาพลาซ่าได้ไดโนเสาร์สมใจเลย ของน้องลินน่ารักอ่ะ นี่คือ3ตัวที่เราได้มานี่เลย จบคลิปสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย